ต้องขอบพระคุณพลังความศรัทธานะครับ วันนี้คุณตุ๊กนะครับได้ออกรถใหม่นะครับ ได้เมื่อสักเดือนที่แล้วนะครับ แล้ววันนี้ก็ผมขอย้อนคลิปนะครับ ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ซึ่งคุณตุ๊กเนี่ยนะครับเป็นเจ้าของกิจการร้านน้ำแข็งนะครับ เราได้ไปสัญจรที่นั่นหลายครั้งบ่อยครั้งนะครับ ก็มีลูกศิษย์ลูกหานะครับ ซึ่งพี่ตุ๊กก็ให้ความศรัทธาและก็ในเรื่องของการสักลายมือรวมไปถึงในเรื่องของสักยันต์สักอักขระนะครับ หรือรวมไปเรื่องของการดูดวงเปิดดวงกับหมอปุญและหมอฮิมไปนะครับ เพราะฉะนั้นการเชื่อมั่นนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ วันนี้ก็ได้ขอให้หมอปุญนะครับ ได้นั่งรถได้เขาเรียกว่าเหมือนบอกเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แม่ย่านางในรถนะครับ เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลนะครับ แล้วผมก็ได้เขียนคาถาเงินล้านนะครับ บทมิเตพาหุหติให้นะครับ เพื่อรถคันนี้ขับขี่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็จะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการขนเงินขนทองนะครับ ทำมาค้าขึ้นรวมไปถึงในเรื่องของบ้านของกิจการของความร่ำรวยนะครับ เพราะฉะนั้นก็นะครับลูกศิษย์นะครับ
วันนี้
ที่มาศรัทธาได้ประสบความสำเร็จนะครับ ทางเรานะครับ รวมไปถึงในเรื่องของทีมงานก็มีความปิติยินดีชื่นใจด้วยนะครับ ก็ขอให้รถคันนี้นะครับ ขับขี่ปลอดภัยร่ำรวยนะครับ